สำบายดีพี่น้องชาว สปป.บ้านเรา แล้วก็สำบายดีพี่น้องชาวไทยเด้อ สำหรับคนที่มาเบิ่งคลิปนี้ มื้อนี้อ้ายบ่าวก็ยังอยู่เที่ยวเมืองไทยเนาะ มื้อนี้อ้ายบ่าวตื่นตาตื่นใจอีกแล้ว อ้ายบ่าวสิพามาเที่ยวร้านกาแฟในเมืองไทย เออ ร้านขายกาแฟ แต่ว่าเป็นกาแฟอิหยังว่าติ เป็นกาแฟที่ติดอยู่ทะเลแบบนี้เลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ อ่า ก่อนสิเข้าทะเล เอ่อ โอ้ โทษที ก่อนสิเข้าร้านกาแฟเนาะ ก็สิ อ่า มาถ่ายเบิ่งก่อนว่าไอ้บรรยากาศหน้าร้านมันเป็นเป็นจั่งใดเนาะ จะเห็นได้ว่า เอ๊ะ บรรยากาศหน้าร้านนี่คนหลายอีหลีเด้อพี่น้อง แบบว่ารถนี่มีแต่คันงามงามเพิ่นมาจอดกินกาแฟแหมพี่น้อง ขนาดมื้อนี้นี่มันเป็นมื้อวัน วันธรรมดาเดะ รู้สึกว่ามื้อนี้เป็นวัน วันพุธนะ วันพุธ วัน วันพุธ ซึ่งหลาย หลายหลายไอ้คนเนี่ยเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันนะฮะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้ออิหยังก็บ่รู้คือกัน ร้านกาแฟร้านเนี่ยคนหลายหลาย จอดหน้าบ้านก็หน้าร้านก็มีแต่รถคันงามงาม อ่ะ ตอนนี้เรากำลังสิย่างเข้าไปในร้านกาแฟนะฮะ มากับเอื้อยเพิ่นคือเก่านะ เอื้อยเพิ่นสิพามาซื้อกาแฟ ข้อยก็มีหน้าที่ถ่ายรูปไอ้อยู่ไกลไกลนะฮะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นว่าไอ้มันมีเมนูอิหยังซะแหน่นะ เออ มันก็สิมีเมนูไอ้โชว์อยู่หน้าเคาน์เตอร์เนาะ นี่เป็นเมนูแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็สิเพิ่นก็สิให้จิ้มราย เอ่อ รายการอาหารนะ รายการขนม ก็สิมีพวกขนมเค้ก ขนมไอ้ของหวานเด็กน้อยนะครับ แล้วก็มีน้ำกาแฟ น้ำไอ้พวกชาเขียว พวกอิหยังนี่แหละนะ บัดทีนี้พอสั่งแล้วแล้วเนาะ เราก็ไปรอเอากาแฟอยู่ชั้นสองนะฮะ ก็สิไป เอ้ย ก็สิขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศชั้นสองเนาะ อ่า พาหลานมาเบิ่งนะครับ พาลูกพาหลานเพิ่นมาเบิ่ง แล้วก็เอื้อยเขาเจ้าที่เป็นคนไทยนะพามาเบิ่ง เออ ชั้นสองพี่น้อง เพิ่นติดแอร์ รู้สึกว่าในห้องนี่ก็สิมีห้องประชุมเนาะ เออ ดีอีหลีว่ะ เอาลองเปิดเข้าไปเบิ่งเนาะ เออ ห้องประชุมแบบ โอ้ ห้องรับ รับ รับแขกรับลูกค้าเพิ่นเนาะ แบบสะอาดสะอ้านดีเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อย เออ เยี่ยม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  อ่า บัดได้กาแฟมาแล้วนะ ก็เลยมาต้องมาตั้งเรียง เรียงกันถ่ายรูปนะ เออ มาถ่ายรูป อ่า <chuckles> โอ้ แก้วกาแฟเขาก็แก้วงามเดะเนาะ เออ หลังจากนั้นนะก็พากันมาถ่ายรูปอยู่หลังร้านกาแฟนะ ก็สิมาเบิ่งบรรยากาศไอ้ทะเลอยู่ข้างหลังร้าน อันนี้คือเป็นหลัง หลังร้านเขาเด้อนี่ เออ หลังร้านเขานี่เป็นแบบบรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนำกันโลด งามบ่พี่น้อง บรรยากาศหลัก หลักล้านอีหลีเดะ โอ้ หลักล้านหลักหมื่นหลักแสนเลยบรรยากาศเพิ่นน่ะ พู้นน่ะ สุดยอดบ่ โอ้ ข้างหลังนี่มันสิเป็นแบบทิวทัศน์นะฮะ ตรงนี้นะเขาเอิ้นว่าอ่างศิลาเด้อพี่น้อง อยู่แถวแถวโซนชลบุรี สะพานปลาอ่างศิลา จักว่าอยู่หม้องใดของประเทศไทยบุ หมู่เจ้าไปหาข้อมูลในไอ้ <chuckles> ใน Google เอาโลดเด้อ คันผู้ใดแบบพี่น้องทางใดมา มา มาเที่ยวเมืองไทยนะ ก็อยากแนะนำล่ะมาร้านกาแฟร้านนี้นะ ร้านกาแฟร้านนี้ชื่อร้านอิหยังวะ ตอนต้นคลิปอะข้อย ข้อยถ่ายรูปให้เบิ่งอยู่ นั่นล่ะหมู่เจ้า stop คลิปแล้วก็หยุดคลิปแล้วก็อ่านเอาโลดเด้อ นะ เป็น มันเป็นภาษาไทยนะข้อยอ่านบ่ออก เออ นั่นล่ะร้านกาแฟ แต่ว่าข้อยรู้จักแต่ว่าร้านเนี่ยมัน มันงามนะ ข้อยก็ประทับใจใน ในร้านเพิ่น ข้อยก็เลย อ่า มาถ่ายรูป มาถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะ เออ แล้วก็ข้อยเอาวิดีโอเนี่ยอัปขึ้น YouTube ไว้เพื่อว่าไอ้ในอนาคตเนี่ยข้อยเปิดให้ลูกให้หลานข้อยเบิ่งนะ คันแม่นข้อยเก็บไว้ในโทรศัพท์ข้อยเนาะ อ่า ก็สิบาง บางเที่ยโทรศัพท์มันก็สิร้างเนาะ บัดข้อยสิกู้ไฟล์บ่ได้นะ ก็สิ สิเสียดายนะ ข้อยก็เลยต้องเอาไว้ในไอ้ YouTube นะ เอาไว้ท่าไอ้ยามเฒ่ายามแก่มาก็ดาวน์โหลดมาเบิ่งนะ ผู้ใดเข้ามาเห็นไอ้นี่แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อ เออ ร้านกาแฟเพิ่นมันมีห้องน้ำพร้อมนะ อยู่ในร้านกาแฟมีห้องน้ำพร้อมนะ ภาพไอ้ที่ข้อยถ่ายไอ้ ไอ้นี่ก็สิเป็นมีแต่ภาพงามๆแหละ ข้อยเบิ่งแล้วนะ ข้อยคัดกรองมาแล้วนะ แต่ว่าข้อยบ่ได้เป็นมือภาพแม่ช่างมืออาชีพเดะ ข้อยก็เป็นมือสมัครเล่นเนาะ ข้อยก็เพิ่งหัดเล่นโทรศัพท์คือกันนะฮะ แต่ว่าข้อยก็มาเที่ยวเมืองไทยแล้วข้อยก็รู้ ไอ้ เห็นหม้องใดมันงามก็อดบ่ได้ที่สิถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ เออ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ ต่างบ้านต่างเมืองมาเที่ยวเมืองไทยน่ะมีความประทับใจหลายหลายหม้องหลายหลายบ่อนเนาะ จั่งใดก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันแหน่ เอา เอาล่ะพี่น้อง คันข้อยสิไปเที่ยวหม้องใดหรือว่าพ้อหม้องใดงามงามหรือว่าโดนใจเดี๋ยวข้อยสิรีวิวให้ฟังเด้อ แล้วก็สิเอาลงคลิปแบบนี้ไว้นะ เอาฝากกดติดตามส่ำนี้ล่ะ บ๊าย สำบายดี สำบายดีครับพี่น้อง สำบายดีครับ